การแต่งงานกับการระดมความคิด การแต่งงานกับการระดมความคิด พันธมิตรร่วมคิดคู่รักมากที่สุดมีความสำคัญมาก ถ้าคุณแต่งงานแล้วแต่ไม่ได้สร้างสัมพันธภาพอันดีตามหลักการแห่งความ สมัครสมานสามัคคีซึ่งมีความสำคัญมากต่อพันธมิตรของคุณแล้วล่ะก็คุณก็อาจจะต้องหย่าร้างกับคู่สมรสจงจัดเวลาในแต่ละวันเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับสิ่งที่คุณต้องการและวิธีการที่จะทำเป้าหมายที่ชัดเจนของคุณซึ่งจะช่วยให้คุณสามารถโน้มน้าวจิตใจคู่ครองให้เห็นถึงผลประโยชน์ของงานที่คุณกำลังจะทำเป็นไปไม่ได้ที่งานของคุณจะไม่กระทบ คู่สามีหรือภรรยาของคุณเลยดังนั้นคุณต้องไม่พยายามลากคู่ครองของคุณเข้าไปเสี่ยงโดยไม่เต็มใจจงทำให้มิตรภาพจากการระดมความคิดเข้ามาอยู่ในชีวิตแต่งงานของคุณด้วยตั้งแต่ต้นแล้วสิ่งนี้จะช่วยสนับสนุนคุณแม้ในช่วง ที่ไม่เห็นแสงสว่าง ชีวิตความเป็นจริงแล้วทุกคนในครอบครัวควรจะถูก รวมเข้าเป็นพันธมิตรของคุณด้วยถ้าขาดความ สมัครสมานสามัคคีในบ้านงานการก็อาจมีปัญหาตามไปด้วยครอบครัวที่เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันก็เป็นทีมงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุด